ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยผมแล้วเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งคราวนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ Siamese Cat Hammer นะผมหรือว่าค้อนแมวอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะผมแจกกันทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map ยู จี ซี Galaxy Arcade นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนใครที่เข้ามาถึงตรงนี้นะผมโดย quest วันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องทำ quest นั่นเองนั้นเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วนะผมนี่เลยครับผมสต็อกจะเหลือประมาณนี้เพื่อนเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบห้าชิ้นนะผมใครที่มาถึงตรงนี้ปุ๊บให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะผมเสร็จแล้วเนี่ย quest ตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องไปทำ quest นั่นเองนะผมซึ่ง quest นะผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นั้นเพื่อนไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นั้นเพื่อนเผื่อคนไหนไม่อยากดูคลิปนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้แทนละกันนะผมวิธีขั้นตอนการทำเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ผมอ่ะผมไปดูคร่าวๆแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมไปสอนอีกทีนึงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะผมอ่ะแค่นี้ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะแค่นี้เลยอ่ะส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนอ่ะขั้นตอนแรกนะผมใครที่ใช้ iOS หรือ Android เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปโหลด Telegram มาได้แล้วผมอ่ะแล้วเพื่อนๆก็พิมพ์ชื่อแอปตามผมได้เลยนะผม Telegram นั้นเพื่อนใครโหลดแอปอะไรมาเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้โปรแกรมของเพื่อนอะไรก็ได้โหลดไปได้ครับผมอ่ะ Telegram นะผมอ่ะเสร็จแล้วผมพอคนไหนที่โหลดมาปุ๊บเนี่ยโหลดเสร็จปั๊บเนี่ยให้เพื่อนทำการเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนั้นเพื่อนอันนี้นะจากนั้นเพื่อนพอหน้าแอปมันขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กด start ได้แล้วผมจากนั้นเขาจะให้เราใส่เบอร์โทรแล้วก็ยืนยันเบอร์มือถือนั่นเองนั้นเพื่อนใครใช้เบอร์อะไรก็กรอกไปเสร็จแล้วเนี่ยไปเอา เอส เอ็ม เอส มากรอกตรงนี้ได้เลยนะผมอ่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนั้นเพื่อนอันนี้นะผมเขาจะให้เรากรอกชื่อนะผมแล้วก็ last name อันนี้กรอกอะไรไปก็ได้นั้นเพื่อนแล้วกด continue ได้เลย อ่ะพอมาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนสำคัญที่ตรงนี้นั้นเพื่อนกดรูปเฟืองตรงมุมขวาล่างนั้นเพื่อนจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนกดคำว่า set username นะผมอ่ะอันที่สองนะผมสีฟ้าบรรทัดที่สองนะโดยบรรทัดนี้มันสำคัญนั้นเพื่อนเพราะบรรทัดนี้นะผมเพื่อนๆต้องทำการใส่ username ซึ่ง username อันนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ทำ quest ผ่านเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาชื่ออันนี้นะผมไปกรอกในเกมนั้นเพื่อนย้ำนะผมต้องเอาชื่อตรงนี้ที่เพื่อนๆกรอกไปกรอกในเกมนั่นเองนั้นเพื่อน อ่ะก็ใส่ไปได้แล้วผมผมแนะนำว่าถ้าเกิดพิมพ์ชื่อไม่ถนัดก็พิมพ์เลขตามไปก็ได้นะผมง่ายๆเลยนะแล้วพอเพื่อนๆคนไหนที่เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยให้เพื่อนนะผมมาค้นหาช่องข้างบนตรงนี้ผมก็พิมพ์ชื่อตามนี้ไปได้เลยเจอชื่อแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนั้นเพื่อนอ่ะชื่อนี้ผมหน้าตากลมๆสีขาวเทาๆอย่างเงี้ยผมกดเข้าไปได้เลยนะอ่ะเสร็จแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วพอคนไหนที่เข้ามาตรงนี้นะผมให้เพื่อนทำการกด play ได้เลยนะผมเห็นไหมกด play แล้วกด run ได้เลยนั้นเพื่อนอ่าจากนั้นเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างเดสก์ท็อปอะไรเด้งเข้ามานะผมอ่ะเพื่อนๆก็รอแป๊บหนึ่งนะผมตรงนี้นะโดยเกมนะผมผมจะอธิบายเกมนี้ก่อนเกมนี้ผมวิธีการเล่นเนี่ยไม่มีอะไรเลยแค่เพื่อนคลิกเท่านั้นเองนะเพื่อนหรือว่าการจิ้มจอนั่นแหละผมแต่มันจะมี auto ให้ประมาณช่วงด่านหนึ่งทับสามนั้นเพื่อนประมาณนี้ผมด่านหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองเนี่ยใช้เวลาไม่นานนั้นเพื่อนแต่หลังจากหนึ่งทับสามถึงหนึ่งทับห้าที่เราต้องทำ quest เนี่ยผมบอกเลยใช้เวลาโคตรนานนะผมแล้ว quest นี้เนี่ยเพื่อนๆนะผมที่ต้องทำมีหลักๆแค่สองอย่างเท่านั้นนั้นเพื่อนก็คือเล่นให้ถึงด่านหนึ่งทับห้าแล้วก็ปลดล็อกเลเวลให้ถึงเลเวลหกนั่นเองนั้นเพื่อน แล้วก็เลเวลเนี่ยมันจะมีเลเวลด้วยนะผมซึ่งเลเวลเกมนี้นะผมเพื่อนๆให้เพื่อนนะผมสังเกตช่องข้างล่างนะผมอ่ะเดี๋ยวผมผ่านด่านนี้ไปก่อนละกันนะผมมันน่าจะมีขึ้นข้างล่างอยู่นะอ่าเห็นไหมเลเวลสองนะผมความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ หก ครั้งต่อวินั้นเพื่อนอ่ะส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนให้เลเวลขึ้นไวๆนะผมอันนี้เนี่ยให้เพื่อนนะผมไปก๊อปโค้ดมานะผมคนไหนที่มีเพื่อนเนี่ยหรือว่าอยู่ในกลุ่มเขาอยู่แล้วเนี่ยไปก๊อปโค้ดหรือว่าจะใส่ตามจอเลยก็ได้นะเพื่อนให้เพื่อนก๊อปโค้ดมาปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วให้เพื่อนเปิดหน้าเกมมาเหมือนเดิมนะผมอ่ะ ก็กด play ไปนะผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะผมสังเกตทางด้านล่างซ้ายมือนั้นเพื่อนเห็นไหมมันจะมีขึ้นอยู่นะผมอ่าอ่ะพอขึ้นมาปุ๊บเพื่อนๆก็กรอกโค้ดตรงนี้ไปได้เลยนะผมเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับ gem ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยนั้นเพื่อนและ gem ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆได้มานะผมอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะผมไปทำการกดอัปเกรดนะผมซึ่งอัปเกรดเวลนึงเนี่ยมันจะอยู่ที่สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะผมเห็นไหมขั้นต่อไปนะผมเวลสี่ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย gem นั้นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนวิธีการได้รับ gem เนี่ยนอกจากเพื่อนๆนะผมไปกรอกโค้ดของคนอื่นมาแล้วเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำ quest นั่นเองนะผมซึ่ง quest ตรงนี้นั้นเพื่อนมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงคำว่า quest นะผมอ่านี่เลยครับผมหน้าตา quest ประมาณนี้นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ทำตามนี้ได้เลยคนไหนที่เข้ามาเนี่ยมันจะมี quest อย่างนี้ขึ้นแน่นอนนั้นเพื่อนถ้าเกิดมันกด go เนี่ยเพื่อนๆก็กด go ไปนะผมเขาให้เราทำอะไรเนี่ยก็ทำตามไปนะเพื่อนแล้วคนไหนที่ทำเสร็จแล้วปุ๊บให้เพื่อนกดคำว่า Verify ตรงนี้ไปได้เลยนั้นเพื่อนเดี๋ยวเพชรเนี่ยก็จะได้นั่นเองนั้นเพื่อนถ้าเกิดให้จอยกลุ่มก็จอยกลุ่มแบบผมตอนนี้นะผมเห็นไหมให้จอยกลุ่มมาเพื่อนๆกดจอยไปแค่นั้นเองครับผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะผมก็วนไปกดเคลมของตรงนี้ได้เลยนั้นเพื่อนอ่านี่นะขอดู quest นิดนึงนะครับผมเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยกด Verify อ่ะได้เพชรมาแค่นี้เองนะผมสำหรับการหาเพชรนั้นเพื่อนอัพให้ถึงเลเวลหกนั้นเพื่อนย้ำนะผมอัพให้ถึงเลเวลหกแล้วก็เล่นให้ถึงด่านหนึ่งทับห้านะผมผมใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ ตีสี่ตอนนี้กี่โมงนะตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณเก้าโมงครึ่งประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนั้นเพื่อนก็เวลาประมาณนี้ผมถ้าคนไหนมี auto click เนี่ยผมบอกเลยว่าทำประมาณนี้ผมประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งน่าจะได้ของนะผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรละถ้าเพื่อนคนไหนที่ทำตามเงื่อนไขให้ครบนะผมเวลหกปุ๊บแล้วก็ถึงด่านทับห้าปั๊บเนี่ยอันนี้นะผมให้เพื่อนจำ username ที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมที่บอกว่าให้เพื่อนใส่ชื่อไปแล้วก็ใส่เลขตามไปนั่นแหละครับผมให้เพื่อนๆนะผมนำโค้ดตรงนั้นผมไปแลกในเกมได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปทีนะผมตอนที่ผมทำ quest เสร็จแล้วเลยละกันนะครับอ่ะเมื่อกี้นะผมเมื่อกี้ผมลืมกดอัดที่จอนี้นั้นเพื่อนผมไปกดอัดจอหลักนะผมอ่ะใครที่ทำ quest จนครบนั้นเพื่อนอันนี้นะผมให้เพื่อนมาใส่ชื่อ username ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะผมตรงนี้นะก็ใส่ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดเคลมเสร็จแล้วเดี๋ยวของก็จะพร้อมให้เพื่อนนั่นเองนะผมอ่ะเสร็จแล้วผมขออนุญาตเอาไปดูเลขสักนิดนึงแล้วกันนะผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนด้านหลังนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมเมื่อกี้ก็ลืมเปลี่ยนจอนั้นเพื่อนเศร้าเลยเนี่ยผมเลขที่ออกอ่ะสองห้าแปดนั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าของยังเหลืออีกประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบชิ้นนะผมใครเห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรีบไปทำกันนะผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนเพื่อนๆไหนที่มีคำถามแม้สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ